พระเครื่องและวัตถุมงคลที่น่าสนใจชุดที่ 14เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแคล้ววัดหนองตะโกจังหวัดกาญจนบุรี เหรียญหลวงพ่อโกวัดเก้าห้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพ.ศ. 2534 เหรียญพระศรีศากยะบุตรพุทธลีลามหาอานนท์วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนพ.ศ. 2516 เหรียญเจริญลาภพระครูสกลวิสุทธิ์หลวงปู่เหมือน รตนสุนโน วัดกลางเหนือจังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญหลวงพ่อฟอนวัดปกปากจังหวัดฉะเชิงเทราพ.ศ. 2519 เหรียญหลวงพ่อครูบาศรีนวลธรรมาวุโธวัดเพลงจังหวัดนนทบุรีพ.ศ. 2537 เหรียญพระพุทธชินราชวัดวังทองจังหวัดพิษณุโลกพ.ศ. 2514 เหรียญพระครูเอพพรหมโชติวัดบ้านลาดจังหวัดลพบุรีพ.ศ. 2519 เหรียญพระครูพลอยวัดเตาปูนจังหวัดชลบุรีพ.ศ. 2521 เหรียญหลวงพ่อทุยวัดแพงพวยจังหวัดบุรีรัมย์พ.ศ. 2559 เหรียญพ่อท่านเชื่องวัดรัตนาราม บางบ่อ จังหวัดนครศรีธรรมราชพ.ศ. 2555 เหรียญหลวงพ่อจ้วนจันทสิริวัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง จังหวัดเพชรบุรีรุ่น 13 เหรียญหล่อหยดน้ำหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทราพ.ศ. 2529 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดเลารุ่นแรกกรุงเทพมหานครพ.ศ. 2510 รูปหล่อหลวงพ่อสมพงษ์ขันติโกวัดภูดานแต้จังหวัดมุกดาหาร ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ